สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Winnoon Winny นะคะ คือวันนี้เราแบบลืมเอาขาตั้งกล้องมานะคะ แล้วก็ลืมเอา small talk มาด้วย ตอนนี้เราแบบถือไม้เซลฟี่อยู่เราแบบไม่สามารถยกมือไหว้ได้ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็เสียงอาจจะแบบได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะอืมตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกตนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวงาน Epic Pool Party ค่ะ ก็เราเคยไป pool party บ้างสองสามครั้งไม่บ่อยนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยมางานนี้ แล้วก็ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะคะ ก็เลยอยากมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องลงไปที่ชั้น แอล แอล เพื่อไปตรวจ เอ ที เค ก่อนนะคะ ราคาค่าตรวจ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น แปด นะคะ เราต้องกดชั้นที่เราจะไปนะคะ แล้วจอก็จะบอกว่าให้เราไปขึ้นลิฟต์ตัวไหนค่ะ ถึงแล้วนะคะ ชั้น แปด เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ สำหรับสาวๆที่มาก่อน หกโมงเย็นจะเข้าฟรีนะคะ แน่นอนเราก็ต้องมาก่อน หกโมงเย็นค่ะ ส่วนค่าเข้าปกตินะคะ ก็จะราคา เก้าร้อย บาทนะคะ จะได้ สามดริงค์ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นนะคะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าวันที่เรามาเนี่ยจะมีงานพูลปาร์ตี้สองที่นะคะ จะมีที่นี่แล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะ มาถึงแล้วขอเซลฟี่หน่อยนะ แต่ตอนเราจะกลับอะค่ะ เราก็เห็นมีคนทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นด้านในนะคะ เดินไปที่บูธดีเจค่ะ ตรงมุมนี้คนก็จะเยอะหน่อย โต๊ะก็จะมีเป็นแบบโต๊ะธรรมดา แล้วก็โต๊ะ วี ไอ พี นะคะ ราคาก็จะต่างกันออกไปค่ะบูธดีเจจะอยู่ด้านในสุดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นทางเดินด้านริมด้านนอกค่ะ ก็จะมีอาหารเครื่องดื่มขายบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดขายเครื่องดื่มค่ะ ตรงนี้เป็นมุมขายอาหารนะคะ ก็มีอาหารนิดหน่อยนะคะ ไม่มีกินเท่าไหร่นะ ก่อนกลับขอเซลฟี่อีกรอบนึงนะ แล้วโอกาสหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ